สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกกับพี่ปอย กลับจากทำงานนะคะ ก็เลยแวะมาจ่ายค่าโทรศัพท์นะคะ แวะมาจ่ายค่าโทรศัพท์ ที่บิ๊กซี เดี๋ยวก็จะแวะไปซื้ออาหารเที่ยงไปกิน นะคะ เรามีวันหยุดไหมไม่มีนะคะ เราทำงานทุกวันเลย วันจันทร์เป็นวันหยุด ก็ไม่เคยได้หยุดเนาะเออ คนคือขยันแท้ว่า <laughs> ขยันขยัน ช่วงหนึ่งก็เมื่อยล่ะเศร้าสอยหงอยเหงาตามหาน้องหมาไหมทอง โอ้ย แต่ตอนนี้ได้น้องกลับมาแล้วก็ ต้องทิ้งน้องเอาไว้ที่บ้านกับลูก กับน้องสมาย คนก็ต้องออกมาทำงานทำการนะคะ ก็สงสารอยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อย เขาอยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่ปลอดภัย อ่าแล้วเวลาที่เรากลับจากทำงานแล้วก็ซื้ออาหารอร่อยไปให้กิน น้องก็ดีใจนะคะ อ่าน้องหมาก็มีความสุขอบอุ่นแต่ไหมทองนี่ต้องฟื้นฟูจิตใจของเขา นานอยู่นะ เพราะว่าไม่รู้ไปเผชิญอะไรมาที่แผลเต็มตัวเลย ดูดูแล้วตอนแรกนึกว่ามีไม่กี่ที่ไม่ไม่กี่จุด แต่ว่าดูไปดูมาเต็มตัวเลยสะเก็ดแผลที่ตกแห้ง ตกสะเก็ดแห้งสงสารจังเลย ไม่น่าละคนที่เขา คนที่เขาเอาไปดูแลไว้เขาบอกว่าตอนที่เขาเอาน้องไปไปใหม่ ๆเขาต้องหนีบหนังเอ้ยไม่ใช่โทษทีหนีบขนของน้องที่เกลอะกรังไปด้วย อะไรที่เหนียวเหนียวติด แล้วก็ตัวน้องจะเหม็นมาก แล้วเขาก็ไปอาบน้ำแล้วก็หนีบหนังที่หนีบหนีบขน ที่มัน ไอ้นั่นนะออกตั้งเยอะตั้งแยะเขาว่า โอ้โห ขนาดตอนนี้น้องไหมทองอาบน้ำเขาก็อาบเราก็อาบยังไม่หายเหม็นนะยังมีกลิ่นเหมือนขยะเหมือน เอ่อเนื้อเน่าติดอยู่ไม่น่าล่ะ มันคงจะเป็นแผลเน่าตอนที่เขาเอาน้องไปอ่ะ คงยังไม่หายดี เพราะว่าไปอยู่กับเขา สองอาทิตย์มันก็ตกสะเก็ดแล้ว แต่ตอนเขาเอาไปใหม่ ๆ มันก็คงจะเป็นเหมือนที่เขาเล่าจริง ๆ คือน้องมีแผลแล้วก็มันก็เน่าเหม็นนะ ยิ่ง เอ่อ ได้รู้เรื่องราว แล้วก็ได้เห็นร่องรอยที่น้องมีแผลเราก็ยิ่งสงสาร ดีใจอ่ะ เราดีใจมาก ดีใจสุดๆอยู่แล้วที่ได้น้องกลับคืนมา แต่ว่าก็อด ย้อนคิดกลับไปไม่ได้ถึงร่องรอยที่น้องไปเผชิญมา ไม่ว่าจะเป็นหมารุมไล่กัด หมาของชาวบ้าน หรือไม่ว่าจะเป็นโดนหนามเกี่ยว เพราะว่าวิ่งเข้าไปในป่าที่รกๆ เหมือนที่ป้าเคยเล่าที่ป้ากับ ลุงเคย บุกตะลุยเข้าไปในป่าต้องเอามีดพระถากถางหนามออกจากทางเราจึงสามารถเดินเข้าไปได้ สำหรับน้องไหมทอง เขาก็ เอาถางออกไม่เป็น เอาออกไม่เป็น ไม่มี ไม่สามารถเอามือไปทำอะไรแหวกหนามแหวกอะไรเป็นเขาก็คงได้แต่วิ่งมุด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 ไป มุดมุดมุดไปตามป่าที่มีหนาม มันก็คงจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวตามตัวเข้าไป โอ้สงสารมากเลยอะ คงใช้เวลาไม่ใช่ว่าจะเยียวยาเฉพาะจิตใจของน้องไหมทอง แม้แต่ยาย สงสารน้อง แม้แต่คนในครอบครัว ก็ ก็คงอยู่ที่ว่าจิตใจของใครจะเข้มแข็งจะปรับตัวฟื้นตัวได้เร็วกว่ากัน แต่ทุกคนน่าจะได้รีบ ลุกให้เร็วที่สุดนะคะ แต่สำหรับยายคิดถึงทีไรก็ยังน้ำตาไหลสงสารน้องอยู่ ยายก็ต้องค่อยๆปรับไปนะ ค่อยๆปรับตัวปรับใจไป ถ้าคิดถึง มากๆ ตอนสงสารมากๆก็ไปกอดน้องนะคะ ก็จะได้เติมพลังรัก เติมพลังรักจากน้องก็จะดีขึ้นเนาะ ต่างคนต่างเติมพลังรักให้กัน ระหว่างน้องหมากับคนนะคะ ความผูกพัน อันนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็คงจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กมากนะคะ แล้วที่สำคัญเขาจากไป เขาหายไปไม่ปกติ อยู่ๆเขาสมบูรณ์แข็งแรง เขามีความสุขอยู่ดีๆ กระโดดเกาะตาเกาะยาย กลับมาจากทำงาน แล้วไม่นานวิ่งตามตาเข้าไปในสวนหายไปเลยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าไปยังไง อันนี้มันเป็นความกดดัน เป็นความรู้สึกทรมาน พอได้เจอน้องแล้วรู้ว่าน้องไปเผชิญอะไรมาบ้าง
เอาปิด ปิดปิด
อ่ะ
ปิดปิด
โอ้ย พอรู้ว่าน้องไปเผชิญอะไรมาบ้าง เราก็ยิ่งสงสารเนาะ ว่าจะมาซื้ออาหารแต่ร้านเขาปิด เนาะ เราจะต้องไปซื้อที่ใหม่ ซื้อที่ไหนดี
บ่มีแถวนั้น
ก็ ไม่เป็นไร ไปซื้อข้าวกล่องก็ได้อาหารตามสั่ง ไม่ได้ทานละส้มตำร้านปิด
แต่ผมมันสิได้กิน
อ่า
ลางเทื่อก็ปิด
ไม่เป็นไร ดิฉันน่ะ มีอะไรที่จะมาคุยกับเขานิดหน่อย เพราะว่ามันมีเบอร์โทรศัพท์ที่ดิฉันไม่ได้รับ ส่วนมากเขาโทรหา
จอมันมีร้านตำบักหุ่ง
เขาไม่ได้เอาเบอร์ที่เคยให้ไว้ที่มีชื่อของเขาอ่ะ แต่ถ้าเป็นเบอร์ที่ไม่มีชื่อ อย่าไอ้ป้าก็ไม่ค่อยรับนะทุกวันนี้มัน call center มันเยอะ ก็เลยไม่ค่อยรับโทรศัพท์ทำไปทำมา ไอ้เราจะติดต่องานก็เลยพลอยเสียไปด้วยบางทีเรา เราไม่รับอะเนาะ ลืมไป ว่าอาจจะมีงานมีคนโทรมาติดต่อเรื่องงาน ก็ลืมไป ตอนนี้ก็ กำลังพากันออก หาร้านอาหารนะคะ
โอ้ ตำบักหุ่งหม้องอั่นตรงข้ามอันนั้น ปิดอยู่บ่คะ
ไม่รู้
หม้องมันแข่งกันขี่ไปเบิ่ง
เออแล้วแต่ถ้า
ร้านคือจั่ง
ไม่ขี้เกียจก็โทรกลับไปดูก็กลับ โทรกลับไปดูก็ได้